สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โมมา
<coughs> สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง จัดตามคำขอ FC พี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปอันเบิ่งเฮือนค่ะแม่นก่อนสิออกโตเนาะเจ้าของของามก่อนจักหน่อยหน้าสดๆพี่น้องเบิดแล้วเบิดแล้ว
โมมาโมมา
ซื้อมาว่าเป็นกราฟมันหักซองสุดท้ายเลย อันนี้ก็ว่าละสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย ว่าละสุดท้ายแล้ว เนี่ยธนากะ
ไปเฮ็ดได้นี่เลย
หนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้จนบ่มีฮอดแดดนี่นะนี่มืดครึ้มอยู่
เอาไปปลดเกิบอีไทยแล้วนะเหยียบน้ำมากระทัน
แบบนี้เนาะเป็นยังแม่เหี่ยวแหละมาเปลี่ยนมาเป็นมาเปลี่ยนส่งมาแสบก้นนะมา
ยามหนาวแล้วนี่ใส่เป็นเพิดที่มันหนา
โอ้มันสิเหี่ยวพอเท่าไดแม่เบิดมือเหี่ยวพอ3-4เทื่อใส่พวกนี้ก้นมันแดงค่ะ
เปื้อนนี่มันก็หนาวแล้วนี่เดี๋ยวนี้มันเย็นนี่มาไหมอุ้ยมันหนาวมาเย็นใส่นี่บ่
ใส่ในหมวกนะมุ
บ่ใส่หมวกกันยาวนะ
ลมนะกลางคืนมาเลยกิ๊ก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 อยู่มาไหมลูกมาไหมคันแม่ตั้งกล้องเลยอยากมาวนได้บาทนี่ขึ้นมาขึ้นมาเขามานำเลยพี่น้องอ่ะทูยายไว้ทูยายไว้ทูยายไว้
เดี๋ยวห้องพอเคี้ยวมันกินข้าวปะ
โอ้ยแล้วเราก็มา
แล้วเดี๋ยวเราก็มาเอิญหมูสุกนะมาอมยังหมูได้ยังกะอมยัง
โอ้มันยังไผอยู่กับท่านแล้วกับท่านมาอย่างเขาแล้วเขาแล้ว
ให้มันปิ้งให้มันแหมคักแหน่ปิ้งปลาน่ะแล้วเบิ่งกาจับดำปื้อๆอยู่พอแล้วบ่แหมแล้วบ่
ทำนี่แล้วว่ามันแหมแล้วมันแหมจะมันใหม่พอแล้วปิ้งจะเศร้าผูก
มันแหมกับมันใหม่มันต่างกันได้หลับเอ้ยมันใหม่นะมันลักษณะไผ่แห้งมันแหมลักษณะไผ่อ่อน
เจะคือเอาหมักนอดมาเกี่ยวบ่คือโกบังหุ่งนะบ่
โอ้ยอมยังได้ลูกเอ้ยมักอมแท้เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็อยู่กับลูกพี่น้องเอ้ยถ้าแม่แล้วก็หาทางไปเลยละมีเวียก เบิ่งแม่ไปเอาลิปสติกมาทามา
ได้แม่เขาลืมบอกอีพ่อเลยได้ บูเลิศนะ
อุกอ่างน้ำหัวพี่น้องเอ้ย
จะบอกว่า
ซาปูฟูปับรังแค เบิ่งดูหนาในยามหนาวนี่ก็สิแห้งๆถ้ายังก็บ่อยากเข้า ฮอดบ่เซาะบ่ใส่พี่น้องเอ้ยมันหนาวมันเย็นมึงดูนี่นะนี่หนาบ่เป็นตาเบิ่ง ทุยาลูกทุยา
น้องตีนน่ะใส่แน่
ทุยาป่าลุงไว้ ท
ใส่เขาไว้ใส่เกลือใส่อันนั้นนะแป๊บท้องตีนมาใส่ไป
ู แม่บอกให้ใส่เอาแน่หมวกในเสื้อนี่ นี่นี่นี่ใส่ในลูกอุ้ยงาม มามามาไปทาลิดไหม พ่อแหละแต่งไปลายพี่น้อง
ลองใส่น้ำมันดิ
ยำออกสิทาสติ๊กนี่
มันออกมาดูมันอ่ะ
เอาไปไว้ในไอ้หึงเบื่อของแม่
ชูเธอก็สิต้มไข่หน่อยหนึ่ง
แม่ต้มบะซองหน่วยแม่
ต้มใหญ่ละลาย
เอา
ไข่จองหน่วยคนเด้หน่วยตาเจ้ากระตา
เบิ้งเบิ้ง
หัวตาเนี่ย
เอาไปเอาไปไปให้ไอ้
มันก็บ่ไปอยู่มันตัวยาวให้มันโง่มันเดี๋ยวมันโง่ไปเลยโง่ไปไปเด้อ
เหยียดได้หมด
ใช่โง่ไปคุณเลยหูจัก
เก็บกินในพืชนะโอ้ยจะมันมากเนาะ
มาแล้วมันโง่ไปเลยเดี๋ยวเอ้ยไม่ใหญ่มึงนะ เรื่องมันหมดมึงจักโง่โง่ไปเลย
โอ้ย
โอ้ยยังอีเลย ว้าโทษลุงฉุ่มเว้ย
เฉียวเครื่องอ่ะ
เมื่อคืนแนวขี่รถปัดเท่า <laughs> อยากโลกเดียว โอ้
เป็นหยังเธอบัน
ย พัน
พันมาขี่รถแล่นเลยเอออยู่น่ะ
เมื่อวานนี่
บ่พันขี่รถได้ปั่นรถถีบจนสิเป็นสิตาย เบิ้งเบิ้งอุ้ย
พันมาได้ขี่รถเลยไปเล่าความพันให้ลุงพังขวัดทานว่านนี่นั่น
ให้แม่แล้วเนี่ยโอ้
ป้าโทษลุงฉุ่มไว้เมื่อคืนเขาขี่รถปัดเท่าหมอวะ
หมอยังบ่จักอีกบ่หมอพัน
หมอว่าจักทราบว่าหมอพันหมอยังหมอได้ไปขี่รถอยู่
ขี่รถเฉย
พันเมื่อคืนนี่ว่าสิได้ไปสูบม้าว่าซั่นเขา พาไปสูบม้าว่าซั่น บัดไปสิฮอดเลยตัวเองละบ่สูบว่ะไปถอกห่วย หลายเม็ดเติบได้ว่าซั่นหากบ่ฮู้ดอกว่าเม็ดมันเป็นแนวใดหาก ตามความพัน อันไปถอกให้เขาอ้าวว่าข่อยบ่สูบดอกว่ะลูกข่อยกินนมว่าลูกข่อยสิเมาว่าซั่นได้ หมู่ให้แม่แล้วเนี่ยดูเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเฮ็ดนี่เบิ่ง ห่วย <laughs> ลาบกูใหญ่กล้องประมาณหัวขวัญเสย
ว่ามันจะช่วยบ้าน
มาแม่พ่อแล้วมาบ่ได้จักเทื่อดอกกับลูกเนี่ย ไปต่อเบิ่งเฮือนเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
จะมากินข้าวในห้องลุงชุมไหมวะ ลุงชุมมากินข้าวไปไปไป แม่แม่แม่ ไป ห้องลุงเนี่ยพวกเขียวมา
แต่งตัวแบบธรรมชาติเด้เขาจะมาแล้วมากินข้าวมามาเฮามา กินข้าวแล้วจังสิไปให้อัน FC ไปเบิ่งเฮือนมั้ง จะตามคำขอพี่น้อง เป็นไง
มึงขุมมาแล้วบ่
พี่น้องหลังจากที่แต่งหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยหืนอีหมุเด้ หลังจากที่แต่งหน้าแล้วก็มามามาพี่น้องมา มาเบิ่งการรีวิวบ้านของน้องสาว จัดตามคำขอ FC พี่น้องเอ้ย อันนี้ซาเล้งสุเพิ่นเตรียมการสิไปขายเครื่อง กับเอื้อย เอาของเขามาแปลงขี่พี่น้อง ของป้าเพิ่น งามบอ บานประตูป่องเยี่ยม FC ว่ารีวิวบ้านน้องสาวให้เบิ่งอีกแน่ มึงเอ้ยวงกบบานประตูนี่ก็ยังบ่ได้ใส่พี่น้อง สร้างยังบ่ได้ว่าง อู้ลมลมลมลูกใส่เอาหมวกแน่ นี่ ผา แฮะ อันนี้ยังบ่มีสังกะสีมาใส่ ตัวสีมาอันอยู่ทางหลังนี่ประตูทางหลัง อันนี้เหม็นทางเทิงพี่น้อง สาดสิเอาสาดยางมาปูเอาหุ่นเนื้อหมูเอ้ย ขี้มูกย่อยยังอยู่นี่ แม่บอกให้ใส่เอาหมวก โค้งเทิงมันพี่น้องอันนี้ โค้งเทิงมัน โค้งเทิงมันโอ้ย หมูเอ้ยเอาลงลงลงอย่าออกนอกได้ตกไต อู้อุกอ่างเด้ ส่งนาอย่าเอาขึ้นค่าเดียวลูกเอาลง มึงดูขี้มูกย่อยนะ ไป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  พอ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  ไปไปไปญาติญาติญาตินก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  นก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 แมวมาเด้อมาเด้อ มามาเด้อนะมามา โอ้ พี่น้องเอ้ยมันสิเป็นรีวิวหรือเว่าอยู่บ่อันนี้บ่ บ่บ่เบิ่งใช้สลับอยู่ใช้เบิ่งไปแล้วไปอยู่ในสลับถาปะ โอ้ยเครื่องผ้าสมาลายแท้นะพี่น้อง จนบ่ได้มีหดแดดอ้าว ท้องผ้าคือเป็นอันนั้นนะพี่น้อง รีวิวเพื่อนเฮาต่อเลยโลดพี่น้อง พร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเฮือนเฮานำ นี่เฮือนนางหมูอันนี้ หมูเอ้ยหมูเอ้ยหมูเอ้ย ป้าโถมันลม หกเหือแท้อันนี้ เอ้า น้ำก็ท่านเอามาไว้ทางหลังอีกแล้ว มาเบิ่งทางหลังนี่พี่น้อง ผู้ที่เขามาส้มใหม่ผู้ที่เขามาส้มเก่าพี่น้องเอ้ย ผู้ที่ได้เบิ่งแล้วก็เบิ่งคืนอีกผู้ที่มันได้เบิ่งก็มาเบิ่งใหม่พี่น้อง สิบ่ว่ากันเนาะเพียงเนาะ คอมาเราจัดให้พี่น้องเอ้ย นี่ บานประตูทางนี้เพื่อนบักงามเนาะพี่น้องบานประตูเอาแบบนี้ไปก่อน ลอย อย่าให้แม่อุ้มลอยแค้นปานนี้กว่าอุ้มครึ่งดีๆเนี่ยกว่าตกอะ อีหยังก่อน รถในอีห้างเขาอันนี้ <laughs> เออเขาเอาจักรตัวนี้ไปใส่ซาเล้ง จักรซาเล้งมันใส่บ่ได้สัมพอ สัมพอ มันแปลงวานนี่ น้องเคย โอ้ยอุ้มลูกสิบ่แพ้เลยแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไปขี่ซาเล้งนะเอาไปเรียนซาเล้งถ่ายแม่เด้อเด้อ นี่ไปถ่ายคลิปเด้อระวังลมป่องเด้อเอา อยู่บ่เอา ถ่ายแม่อยู่นี่เด้อ ถ่ายแม่อยู่หันแล้ว น่ะถ้าบ่อยู่มาซะมา เด้อถ่ายหันเด้อแม่ถ่ายคลิปเด้อลูกเด้อ เออกระมูอยู่หันแหละ เอาหมวกใส่หัวนี่ปั้นสิอยากใส่แต่ว่า ดึงออกปับปับ ยังกะโลกระเบื้องพี่น้องกับ ปองเยี่ยมบานประตูปองเยี่ยม ก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์เนาะ ตัวนี้ฮะก็ได้ประมาณจักเปอร์เซ็นต์วะ ประมาณ40พี่น้อง <laughs> ขาดวะ ยังหลังคายังสาบยังวงกบยังบานประตู ยังกะโหลกมันหอด40อยู่บ่นี่ บ่แม่นมันหอดแต่ 30% หนึ่งบ่นี่ เนาะประมาณ30นี่แหละบ่หอดดอกสะ40เพราะตัวย่างนี่มันยังหลายอีหลีมันยังหลายกว่าตัว เรือหลายเท่าอยู่ตัวแล้วหลายเท่าอยู่พี่น้อง พวกกระท่านนี่กะคันเฮ็ดหลังคานี่ก็สงสัยสิได้ปิ้วออก ฮ้อนลงเบิดให้มันโป่งขึ้นใหม่ นี่แหละพี่น้องอำลาพระจากพี่น้องเอ้ย ก็จัดตามคำขอเนาะรีวิวเฮือนน้องสาวให้เบิ่งแหน่ ยังบ่ได้มือขึ้นพี่น้อง พังเบิ่งวงกบ ใส่บานประตูใหญ่แล้วแล้วก็ ยังบ่พร้อมปานใด จักสิเฮ็ดส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ย กระเป๋าแบรนด์ มันก็ต้องใช้มูลค่าได้พี่น้องในการขึ้นเฮือนนี่ก็อาหารการกินเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเอายาคูมาสูตรสี่องค์พี่น้อง เพราะว่าอันเฮาออกมาอยู่พี้เด้ แล้วก็สิเอายาคูยาซามาสูตรคักแน่พี่น้อง อาหารการกิน ฮับแขกฮับคนพี่น้อง คันสิเฮ็ดอันหน่อยก็บ่เป็นพี่น้อง ขึ้นเฮือนใหม่มันต้องเฮ็ดของอยู่ของกินให้เหลือให้เพียบให้พร้อม คันเฮ็ดบ่อิ่มบ่เต็มก็คะลำพี่น้อง ตามภาษาเพิ่นว่า มีบ่มีก็ต้องเฮ็ดให้ผู้มา อันนี้นี่ให้อิ่มให้เต็มพี่น้อง ก็เลยแบบว่า ยังพังๆ มึงอยู่ อาหารการกินมันก็ พาข้าวพาน้ำสิใส่ยาคูยาซาก็สี่พาบัดนี้ แล้วก็แขกพี่น้องญาติพี่น้องผู้มาขึ้นเฮือนขึ้นซานอีก <sighs> อำลาพระจากพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคน ขอบมุกขอบใจที่ติดตามรับฟังรับชมพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเฮาต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขี้มูกนะ ไปเมื่อมันลมนะปะ